ครึ่งแรกของมกราคม สองห้าหกสี่ ราศีกันย์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะ คนที่เกิดในราศีกันย์นั้นดูเหมือนกับว่าจะได้ดิบได้ดีได้เงินได้ทองจากการไปเปิดตัว ไปคบค้าสมาคมไปคบหากับคน มันจะมี connection เข้ามา หลายๆคนเลยนะ อยู่บ้านเฉยๆ เหมือนกับว่าไม่รู้ลู่ทางทำมาหากินใช่ไหม เอ๊ะ พอลองไปเข้ากลุ่ม บางคนบอกว่าในกลุ่มที่เราจะเข้าเนี่ย มันจะมีเรื่องของความชอบ นะความชอบบางอย่างที่มันคล้ายกันตรงกัน เช่น สมมติในบรรดาคนที่สะสม อ่า อะไรดีล่ะ สะสมหิน อ่า สมมตินะ หลายๆคนนะบอก สะสมอัญมณีที่เป็นลักษณะของหินสีแบบนี้ เออ เราลองไปเข้ากลุ่มคนนิยมชมชอบการสะสม พอเข้ากลุ่มไปเข้ากลุ่มมาอาจจะเริ่มต้นจากการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ต่อมานำไปสู่การซื้อขาย แล้วนำไปสู่การทำเป็นลักษณะของ โอ้ ธุรกิจเลย เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย มันจึงกลายเป็นว่าคนที่เกิดในราศีกันย์เนี่ยนะ ครึ่งเดือนแรกของมกราคม หกสี่ เนี่ย อาจารย์แนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องออกไปพบเจอกันเหมือนที่เมื่อก่อนนะ เพราะยุคนี้สมัยนี้อยู่ในออนไลน์เนี่ย อยู่ในโซเชียลเราก็รวมกลุ่มกันได้ นั้นเข้าไปหลายๆกลุ่ม เข้าไปพบคนเยอะๆ ถ้ามีโอกาสไปเจอคนคุยกับคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ จะนำพามาซึ่งมิตรภาพ นำพามาซึ่งธุรกิจ และอยากจะขอบอก แล้วก็ยิ้มเป็นในๆว่า ดูเหมือนกับคนโสดเนี่ยนะ ที่เกิดราศีกันย์เนี่ยนะ จะเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ เสน่ห์แรงเวลาที่ออกไปพบปะจะเจอคนใหม่ บางทีจะได้คนรักใหม่ บางทีจะได้ออกงานสังคมไง พอออกงานสังคมเสร็จแล้ว มันก็จะได้เจอนะ คนที่มีความรักความชอบเหมือนเหมือนกัน อาจจะเริ่มจากมีมิตรภาพกันใช่ไหม อ่า มีมิตรภาพ อ่า เหมือนกับว่าชอบในสิ่งเดียวกัน อ่า มันก็เป็นเพื่อนกันได้แล้วใช่ไหม เป็นพี่น้องกันได้ใช่ไหม ถ้าอายุ อ่า มันถึงห่างกันหน่อยนึง แล้วก็มีโอกาสจะพัฒนาไปทำธุรกิจด้วยกัน และมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักเป็นคนรักกันได้เช่นเดียวกัน นี่คือโอกาสของคนที่เกิดในราศีกันย์ ที่นี่ราศีกันย์เนี่ยนะ อยากให้นึกว่าตอนนี้เป็นจังหวะเวลาที่ทางครอบครัวทางบ้านเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะคาดหวังในตัวเรา ยกย่องในตัวเราให้เราเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง เป็นความหวัง เป็นที่เชิดหน้าชูตา <laughs> ดังนั้นสิ่งที่เขาคาดหวังกับตัวเรามันก็อาจจะนำพามาซึ่งความรู้สึกกดดันพอสมควร เช่น อยากจะให้เราทำอย่างโน้นอย่างนี้ อยากจะให้เราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนที่เขาคาดหวัง ก็อาจจะมีอาการอึดอัดได้บ้างเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่มันเป็นไปในทางที่ จะทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้น จะทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องมีความรับผิดชอบมี สิ่งที่ สร้างความมั่นใจให้กับคนที่คาดหวังเราเป็นการตอบแทนไปในตัว มันก็จะ ลงตัวไปเองนั้นให้เราปรับตัวจาก เด็กเป็นผู้ใหญ่จากคนที่เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วค่าเป็นผู้ใหญ่ที่มี หน้าที่รับผิดชอบที่สมบูรณ์มากขึ้นนะ ที่ เขาเรียกนะ มีความ น่าเชื่อถือหรือว่า มีมีความมีคุณค่ามากขึ้นนั่นเองนะทีนี้ถ้าคนราศีกันเนี่ยจะมองว่าสิ่งที่ต้อง ต้องเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งนะอยากให้รู้เลยไหม คือ เวลาที่เราอ่ะอยู่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกของมกราคมหกสี่อ่ะมันจะมีจังหวะเวลาที่เรามีความรู้สึกว่า เอ่อต้องเตรียมตัวอะไรบางอย่างหลายๆอย่างเนี่ยเต็มไปหมดเลย ปวดหัว คิดไม่ค่อยทัน แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้โน่นได้นี่นะ มันจะจะได้มาแบบ ค่อนข้างฉุกละหุก ดังนั้นถ้ามองในแง่ของโชคลาภ มันมีแบบกระทันหัน อ่ะถ้าสมมติอะไรก็แล้วแต่ที่พุ่งมาหาเรา เราบอกว่า ต้องตัดสินใจเลยนะมันถึง จะได้สิ่งนี้มาในครอบครองเช่น จังหวะการลงทุน เราก็ย้อนกลับไปอีกทีนึงว่า โฉลกการลงทุนของคนที่เกิดในราศีกันนั้นน่ะมันจะมาจากการที่เราได้รวมกลุ่ม การที่เราได้คำแนะนำจากคนที่ เป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือบางทีเนี่ย ไม่ใช่ญาติหรอกเป็นเพื่อน เป็นคนที่เพิ่งรู้จักใหม่ รู้จักจากวงสังคมใหม่ๆที่เราเพิ่งเข้าไปนั่นแหละดังนั้นมันจึงเต็มมาด้วยโอกาสเป็นมา แล้วก็เป็นไปด้วยแผนของธุรกิจการเงินการทองที่ออกแบบมาแบบร่วมกันดีสมมตินะ ใครที่มี แนวคิดในการที่จะ สร้างธุรกิจในการที่จะ ดำเนินแผนการอะไรบางอย่างซึ่งเป็นไปในแง่ของการลงทุนเนี่ย หลายๆคนบอกโอ้ในช่วงนี้สมัยนี้กลัวกลัวกันเยอะแต่บังเอิญราศีกันน่ะดวงกำลังได้ดวงกำลังขึ้นในเรื่องนี้โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกของมกราคมหกสี่นะ ราศีกันเนี่ยลงทุนได้แล้วได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ใครที่เล่นหุ้นอ่ะมีใครไหมที่อยู่ในสายของ การเงินการลงทุน ถือว่าโดดเด่น มันจะได้การลงทุนที่แบบ ลงทุนไปแล้วได้เงินตอบแทนง่ายแล้วก็เร็ว อย่างที่บอกแหละ มันอยู่ในช่วงสั้นๆนะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่มีธุรกิจของตัวเอง ธุรกิจของตัวเองจะเริ่มเป็นที่ยอมรับ เริ่มเขาเรียกไงนะ เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา ในวงกว้าง สมมติว่าเราขายสินค้าอะไรบางอย่างหรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะเราเริ่มจะเป็นที่กล่าวขวัญว่าเราเป็นเบอร์อันดับต้นๆในวงการเลยนะ เราเป็นคนที่คนจะต้องนึกถึงอยู่เป็นคนแรกๆเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะได้สินค้าหรือบริการแบบนี้ เห็นไหมนี่คือคุณงามความดีของราศีกันย์ที่จะได้พบได้เจอ ทีนี้ ถ้าเรามองในแง่ความรักความสัมพันธ์ ราศีกันย์เนี่ยนะ ราศีกันย์เนี่ยนะ จะได้ดิบได้ดีตอนที่เราเนี่ยไปร่วมกับคนรักด้วย เวลาทำธุรกิจการเงินการทองกันนะ สมมตินะ เราจะร่วมหุ้นร่วมทุนทำธุรกิจกันใช่ไหม เราอ่ะก็คิดว่ามันจะมีใครเล่าที่ดีไปกว่าคู่ชีวิตของเรา บางราศียังไม่ได้แต่ราศีกันย์ได้แล้วนั้น เปิดโอกาสให้ตัวเองเต็มที่นะ ช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่ลงทุน เขาเรียกเคียงบ่าเคียงไหล่หลายๆคนบอกกว่าชีวิตของคนสองคนน่ะจะไปสู่จุดที่อยู่ในที่สูงที่ประสบความสำเร็จร่วมกันได้เนี่ย มันก็ต้องมีประวัติศาสตร์ร่วมกัน คือมันแน่นอนล่ะ มันเป็นยุคของการเริ่มต้น มันเป็นช่วงของการเริ่มต้นที่มันอาจจะไม่ได้ถึงกับว่าสุขสบายมาแต่ต้นไง แต่มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมือนได้พิสูจน์เหมือนกันนะ ว่าคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ในตอนยากลำบาก ในตอนเหนื่อย มันจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างกัน ในอนาคตตอนที่สุขสบายแล้ว ราศีกันย์จะเจอแบบนี้ ดังนั้นขอให้เข้มแข็ง ขอให้อดทน ขอให้มีความเชื่อมั่นในพลังของกำลังใจและความรักที่มีต่อกัน ทีนี้สิ่งที่จะเสริมดวงได้เนี่ย คนที่เกิดในราศีกันย์เนี่ย ถ้าอยากจะเสริมดวงให้ตัวเองเนี่ย เป็นคนที่มีดวงที่ดี อาจารย์คิดว่านะ เอาชื่อสกุลของเราเนี่ย ส่งมาให้อาจารย์แล้วเขียนในแผ่นยัน เพื่อทำการสวดที่มหามนตราเนี่ย ตลอดทั้งปีตลอดไป แต่ถ้าใครที่อยากจะมีโชคลาภเพิ่มมาด้วย ลักษณะของการชนะอุปสรรค หรือว่าสิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหลายให้มันมาลายหายไปให้แจ้งอาจารย์ว่าอยากจะทำเป็นพยัญราหู เพราะว่าพยัญราหูที่เป็นภาพนี้เราจะไปใส่กรอบบูชาเหมือนการบูชาดวงเราหรือจะเอาพับใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ อาจารย์จะลงชื่อลงดวงเราไว้เพื่อให้เราเนี่ยเหมือนกับมี สิ่งที่คอยคุ้มครองดวงแล้วก็ยกดวงเราไว้ตลอดเวลาแต่ใครที่อยากจะแรงสุดๆเลย ให้ แจ้งอาจารย์ให้ทำกะลาตาเดียวแบบนี้เอาชื่อสกุลอ่ะมาลงลงในนี้แล้วอาจารย์เนี่ยจะสวดเจ็ดวันเจ็ดคืนเพื่อประจุพลังสูงสุดหลังจากนั้นน่ะจะฝากไว้บูชาที่สำนักหรือเราอ่ะจะเอาไป สวดมนต์ไหว้พระบูชา ทุกๆวันที่เราอ่ะ สวดมนต์หรือว่าเอาไว้ห้องพระเราก็ได้เช่นเดียวกันนี่คือการเสริมดวงสุดๆของคนที่เกิดในราศีกันย์ ใครที่อยากจะดวงดีไปด้วยกันจะทำของเราหนึ่งชุดของคนรักอีกหนึ่งชุดได้หมดขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะ ดีไปคนเดียวหรือว่าดีทั้งคู่กับคนรักก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่เกิดในราศีกันย์แล้วก็หวังว่าจะพบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่ในทุกๆครึ่งเดือนอาจารย์จะมาชี้แนะแนวทาง